กระแสกระเช้าภูกระดึงกลับมาอีกแล้ว หลังนายกบอกมีดีลดี บริษัทอิตาลีเสนอสร้างกระเช้าพลังงานสะอาด เห็นด้วยกดหนึ่งไม่เห็นด้วยกดสองได้เลยค่ะ อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ กระแสกระเช้าของภูกระดึงเนี่ยถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดที่มาเป็นกระแสอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็เพราะว่าท่านนายกเศรษฐาทวีสินค่ะ ไปที่ประเทศอิตาลี และได้มีการพบปะหารือกับบริษัทเลกเนอร์ ท่านนายกเองนะคะบอกว่าทางบริษัทเนี่ยเขาติดต่อเข้ามาเสนอขายกระเช้าไฟฟ้าพลังงานสะอาด และยังบอกต่ออีกด้วยนะคะว่าทางบริษัทนี้เนี่ยเขามีความสนใจอยากจะเข้ามาทำงานกับประเทศไทยมาตั้งนานแล้วละค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีจุดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนั่นเอง ซึ่งดีลนี้นะคะก็ดูว่าท่านนายกเนี่ยจะสนใจอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าหากนับรวมระยะเวลาในการขออนุญาตทางสิ่งแวดล้อม รวมระยะเวลาการสร้างเนี่ยไม่เกิน หก เดือนเท่านั้น และสิ่งสำคัญที่บริษัทนี้เขาตั้งใจนะคะ ก็คือให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม แน่นอนว่าตอบโจทย์ทั้งสองข้อทั้งระยะเวลาการสร้างที่รวดเร็วแล้วก็เห็นความสำคัญของภูเขาป่าสงวนแล้วก็พื้นที่สาธารณะค่ะ ท่านนายกเองยังทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะ เขาบอกว่าการที่บริษัทข้ามชาติสนใจมาลงทุนในประเทศไทยแบบนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ผลการศึกษาก่อนว่าศึกษาผลกระทบทางธรรมชาติ ศึกษาผลกระทบเกี่ยวกับประชาชนในท้องที่ว่ามีผลอย่างไรและเดี๋ยวค่อยพิจารณาขั้นต่อไปว่าตกลงจะสร้างหรือไม่อย่างไร เฟรมก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนี้มานะคะ ว่าเขาเนี่ยสร้างกระเช้าที่ไหนอะไรยังไงบ้าง ตามเว็บไซต์ของเขาเลยนะคะก็จะมีการสร้างตามสกีรีสอร์ทชื่อดังในต่างประเทศส่วนมากก็จะเป็นฝั่งยุโรปเนี่ยแหละค่ะ ตามเมืองหิมะต่างๆ ที่อาจจะต้องขึ้นกระเช้าไปบนภูเขาเพื่อเล่นสกีหรือว่าเล่นสโนว์บอร์ดลงมา รวมถึงบริษัทนี้นะคะเขายังมีโปรเจกต์ที่จะสร้างกระเช้าในเมือง ให้กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกการโดยสารสาธารณะพลังงานสะอาดอีกด้วยล่ะค่ะ คุณเห็นด้วยหรือเปล่าหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรว่าเอ๊ะภูกระดึงของเราเนี่ยมันต้องสร้างไหมกระเช้าถ้าเห็นด้วยกดหนึ่งถ้าไม่เห็นด้วยกดสองแสดงความคิดเห็นเข้ามาเลยค่ะ ชอบอ่านมากๆเลย ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับเฟลด้วยนะคะ หลังจากที่เฟรมไปถามเพื่อนมานะ คนที่เคยขึ้นมาแล้วนะ บอกว่าอย่าสร้างเลย อย่าให้คนอื่นลำบากแบบเขาบ้าง